าสื้อด้กินพี่น้องซื้อปีกมากับสาวกระตุนกรับสบายดีพี่น้องมาสุขสุกคนนนาะสมุงสบอนพ่อกับซองเบาไปไทยพี่น,อนออ้องเยรน้องเลกยฮ็ดเทานื่ <S 2> <S 2> ประมาซสือปลาดุกพี่น้องโล1สิบแปดเราจะขายโลสามพัน เราไปก็ไปได้ใครมาว่าลูายเตเวพัเลยลกายเอาเราเดียวพ่อได้แล้วองขีดคือกำลพันีดนึงคือกำลังพักีเงินมาพ่อเงินมลายมเงินลายเต็มนหน้าไปจะไปไกล้ก็ได้ โลซาพันเหลือสิบแปดใช่ไหมน่าจะแล้วเดี๋ว่าเนาะกันซาอุ้มก็น่อยเนาะ กเรอสื่อเนี่ยกินพี่น้องเลยอะไรเนาะสิบพันง่ายขนาดตามองนะพันอันละสิบพันเนี่ยวยเขาพี่น้องเลยตะปูเขายูเสแบบตะปูหุ่น

โมโหเลย่แบบยางนี้อเพื่อนเท่านี้อืมแบบยางก็ได้ยางิเงื่อนประบุนาแบบได้เฉยๆนะแบบเล็กลอาแบบเล็กนะเล็แล้วแบบเล็กนะ

เออเอาไปนะก็ได้เฮ้ยซิฟันก็ได้คือยู่ทำน,นั่นะเอาไปาิไปันลเอาเป็นกรรมก็ได้ะะเกร็ได้นอเด้อมันห่าจะราคายก่ยวกับาโลบ่อยเอาะกลัเอาาเ เด <Emperor. S 3> ี๋บางฟาต่อกันไปฟอต่อฟอต่อกอนเออตัละอย่างบ่นนะเออเอาข้างบนมาเป็นโลกปุ๊บฮะอพยพกันอพยพกันอพยพกันในเครื่องโนกอพยพกันในเครื่องโลกเลยแล้วก็เรางงนะนั่นเราเขาบอกรายละเอียดนะ แมนเอาคอต่อซาวได้สามาเอาอเบอร์านะเหน่อยกง่ศมันหน่อยนะต้ออานชันมันแบบซานะเป็ดซา้วมันง่อยไมาลยจะมาลม่ใช่เขาหันใส่กอกนั่นแล้วนั่นใส่กอกตัวใดเออตัวนี้แล้วตัวใด่แปดป้อแมนแมนเออป อะไรเท่าไรทอเลยแคนี <lush> ้ใส่่ง <geen> ด <shimmer. "S> ูเ <answer> ด <jeux> ็กหกโตัวที่เจ็ดหกโตพี่น้องเลยชื่อมาเมื่อกี้นี่ตลาดปักซอยสิบแปกี่เดโตน้อยประดุกพันแพ้งอนี้พี่น้องเลยบแพงกแพงใครจะสีขาอใครจะกล่ะนี่ยังแดกมากินนะยังจังมียังใพี่น้องมีแนวกินกะ อันนี้นะสิบพันกนีบนองดูหาพันีบจะได้หกพันีบเราเป็นกรีบน้องีเนกีได้ล่าเป็นกเดไดลาอันนี้เด้อันนี้ไม่ละหอันนี้นะสิบพมูแดดเดียวนะสิบพันกีีแพงล้ะพี่น้องนแเดียวดเดียวสิบห้าพัน้เท่านี้นะพี่น้อง้ไปฝากซอง อันน่ะนําให้ทงโวยน้อยทงให้อีกบ่ค่ะเนี่ยนะเบิ่งสาดเฮาพี่น้องมาใส่ปูปูใส่ปูเฮือนมาเป็นยืนหมูไผบ่มีเนาะ25,000ขีดโอน่าจาะมันคือเป็นันนี่แตบเลย่บ่ไดแตบเหลืองบ่ออกไปตกใจ25,000ขีดพี่น้องประมาณ80บาทซื้อสาดมาใส่ มาปูพื้นพี่น้องเลยมันเปียกข้าใส่สาดอันนั้นสาดพื้นนั้นเปียกข้าต่อสาดแบบนี้มาใส่มาใสาา่ปูกระเบื้อมาซึ่งคืนมาใส่ปูอะไรมาใส่ปูบ่ปูวิ่งงานปูน,ปนี่ค่บ่ปูบัดนี้อ่ะหกเม็ดมันมาตัดครึ่งเป็นสามเมตรใส่ที่นอนอ่ะก็ใส่องอัน ที่หนที่นั่งเกียรซึงอยนห้องละเม็นนัออ่นนะยัง เอาไม่ขวดกจนขวดขวดขวดเหลพวกนี้แคกินเหลาดอกพี่น,ออน้องเนยาอ่าดำดแก่กระเพาะยายา่ไแรกก็นั่งนะพี่น้งนงนองกนะันปูก็เบื้องเอง วงสะอาดโอ้ยา,ามยีดน้ำดีนั่นง,ปง,งเป็นอะไเย็นบ่งเว่าใส่อะเย็นเยู่เลมันเนไเย็นได้ซึมบนี้ซึมบ่นี่มมนก็หักบหันามคือเทิบัได้อิตาปูน้ำงไหลืมตะปูก่อ่าพันกีบ่น,นองอนี่กัอย่างราหาพันกีบตะปูทองตะปูซามมันอาจะไม่ให้ตอกเตีตตตตยงซืนเนี่ยกอกมาน้อาตอนหนามี่น้องไอ้ลายยาง กุญแจนอีตูบหน่อยครับพี่น้องเขาจิ้มดังคั่วจิมองนี้พี่น้องกำลังเห็ดอ่าก็เข้าไปซื้อตะปูม,มามาเห็ดพี่น้องไอเห็ดเอาอยู่เฮือนอยู่เฮือนควอมเสียอับ <c oughs> ยังบ่เป็นยังมีแต่หูหามันซื้อเ็ดเองนะจากเป็นแล้วเป็นบ่เคยเห็ดจักเถือ่อ ลองพงษ์เขาจะเป็นส่งอีกยังมางแงนเลยส่งอีกอย่างแบบโมเดิร์นหรเสล้วกระตูนยังล่างสวยอยู่ทังสวยต้งบวงนามใดว่าท่านมีหรอพี่น้องของนามเป็นท่านมีของนามกันเฮาไม่เงินก็เจ็ดประมาณอยู่บ่อน,นี้พี่น้องยังตักน้ามามา,มา,ม,ามาใส่อยู่ตักหาบน้าม,มาใส่ให้อยู ถ้าถึกใจคลิปนี้ก็อจะร่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาเพืไทยกับสาวการ์ตูนเด่นนำเดอพี่น้องพ่อกันคลิปนาสบายดี